สวัสดีครับ พี่ๆที่อยู่ใน Telegram ทุกท่านครับ วันนี้ครับผมโค้ชโอ๊ต Bravo นะครับจะมาให้คำแนะนำครับ แล้วก็ให้แนวทางนะฮะสำหรับพวกเราเนี่ยในการบริหารเงินทุน แล้วก็จัดการความเสี่ยง หรือที่เรียกกันว่า money management กับ risk management นะครับในการที่เรากำลังเรียนรู้การ confirm สัญญาณการเทรดในแต่ละอันนะครับที่ทางทีมงานเนี่ยได้ส่งไปให้ใน Telegram เนี่ยว่าเราจะต้องเรียนรู้จากมันยังไง และถ้าเกิดเราจะเทรดตามเนี่ยนะครับเราจะต้องใช้หลอตหรือว่าใช้ความเสี่ยงกี่เปอร์เซ็นต์ดีนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนฮะมาดูกันหลายๆตัวอย่างหลายๆทางเลือกกันนะครับแล้วก็ลองให้พี่ๆทุกคนนะฮะลองไปตกผลึกแล้วก็ลองให้ไปเลือกกันครับว่าแบบไหนจะเหมาะสมกับเราที่สุด เรื่องแรกครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับในระหว่างที่เรากำลังเรียนรู้แผนการเทรดเมื่อสัญญาณมาเนี่ยที่ทุกคนจะเห็นนะคือเราจะมีการบอกว่าเทคนิคที่เราเนี่ยส่งให้นะครับมันเป็นเทคนิคของคอร์สไหนก่อน วิชาที่ใช้ในการจะเข้าเทรดกันเนี่ยนะครับเป็นคอร์สของอะไร2ครับคือจะบอกว่าเราจะทำยังไงเราจะ buy หรือว่าจะ sell ซึ่งตรงนี้นะครับผมจะแบ่งออกมาเป็นแบบที่1ครับคือแบบ pending หรือตั้งออเดอร์ล่วงหน้าครับและแบบที่2ครับคือแบบเข้าซื้อเข้าขายทันที now มันอาจจะมาในรูปแบบของ sell now buy now คือเข้าออเดอร์ทันที ซึ่ง pending ครับมันจะมาในชื่อเรียกว่า limit อย่างเช่นถ้าให้ซื้อก็จะพิมพ์เข้าไปว่า buy limit ถ้าเบื่อให้ขายนะฮะหรือ sell เนี่ยล่วงหน้าแล้วก็จะเขียนว่า sell limit แล้วเวลาที่เราได้สัญญาณใหม่เนี่ยครับสิ่งที่จะให้ต่อก็คือจะบอกว่าเราต้องมีจุดเข้าตรงไหนนะครับนั่นก็คือ entry นะฮะราคาเข้าแล้วก็มีราคา SL และราคา TP ที่สำคัญที่สุดคือราคา SL ครับเพราะว่าราคาที่เราตั้ง SL ฮะมันคือราคาที่ตามเทคนิคของสถาบันเราเนี่ยได้คำนวณมาแล้วว่า ตรงเนี้ยเป็นจุดที่พอเหมาะพอสมกับเรา ที่เราจะสามารถที่จะยอมได้ ถ้าเผื่อราคาเลือกที่จะไม่ได้ขึ้นหรือลงตามเทคนิคของเรา ซึ่งตรงนี้เราก็จะวงเล็บให้ด้วยนะฮะ ถ้าเผื่อทุกคนนะฮะลองไปดูนะครับ พวกสัญญาณ confirm ต่างๆเนี่ยนะครับ ในนั้นนะครับ ก็จะเขียนว่าถ้า SL นะฮะสมมุตินะครับในทองที่ราคา 2,120 เราจะวงกลมข้างหลังครับว่ามันคือระยะอาจจะเป็น8 pip 8 pip แปลว่าเราจะเอาค่าตรงนี้แหละครับไปคำนวณต่อครับว่าแล้วระยะ8 pip เนี่ยเราต้องออกกี่หลอตถึงจะสามารถบริหารความเสี่ยงได้อย่างดีเยี่ยมอยู่ตามขนาดพอร์ตของเราที่รับมือได้ วิธีการทำ money management ครับเราสามารถเลือกได้หลายกรณีด้วยกันครับ แต่ที่สำคัญที่สุดครับคือการสม่ำเสมอฮะหรือความสม่ำเสมอในการออกออเดอร์ ซึ่งผมจะเรียกว่า fixed position sizing แปลว่าทุกครั้งครับที่เราจะเข้าออเดอร์ใน Telegram เนี่ยนะฮะเราจะล็อกเอาไว้เลยครับว่าเราจะใช้จำนวนเงินความเสี่ยงต่อไม้ไม่เกินเท่าไหร่ เราคิดมาจากไหนครับ เราคิดมาจากขนาดของพอร์ตของเราครับที่เราตั้งต้น สมมุตินะครับว่าเรามีพอร์ตอยู่ 200 เหรียญด้วยกันนะครับ ถ้าเราบอกว่าเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเรียนรู้ในทุกๆไม้นะครับด้วยการออกที่ความเสี่ยง 5% ของขนาดพอร์ตตั้งต้นที่ 200 เหรียญ ก็เอา 200 เหรียญครับมาคูณกับ 5% ก็จะเท่ากับ 10 เหรียญนั่นเอง ก็คือทุกไม้หลังจากนั้นครับในพอร์ตของเราที่ขนาด 200 เหรียญเนี่ยเราจะออกทุกไม้ครับบวกลบไม่เกิน 10 เหรียญ บางทีฮะเราคำนวณมามันจะได้ 9 กว่า 9 เหรียญ แต่ถ้าเราเพิ่มหลอดไปอีกสักจุดทศนิยมหนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นไป 12 เหรียญเลย นะฮะแปลว่าเราก็ต้องเลือกครับว่าเฮ้ยมันไม่ได้ 10 เป๊ะๆถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้ครับสิ่งที่เราเลือกนะครับก็คือให้เราเลือกความปลอดภัยที่สุดครับคือเลือกอะไรก็ได้ครับที่มันใกล้กับราคาความเสี่ยงที่เราตั้งเอาไว้ นั่นก็คือถ้าเกิดเราเลือก 9 ครับมันห่างจาก 10 เหรียญแค่ 1 เหรียญใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเลือก 12 เหรียญครับมันเริ่มห่างจาก 10 เหรียญเท่าไหร่ครับ 2 เหรียญและแปลว่าเราก็ต้องเลือกอันที่มันใกล้เคียงที่สุดก็คือ 9 เหรียญนั่นเองเราอาจจะออกไม่ได้เต็มความเสี่ยงที่ 10 เหรียญแต่แน่นอนฮะเราปลอดภัยกว่าเพราะเราตั้งใกล้เคียงที่สุด ทีนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับสมมุติว่าเรามีพอร์ตที่ 500 เหรียญแล้วเราเนี่ยตัดสินใจมาแล้วครับว่าฉันรับความเสี่ยงได้ที่ 1% ต่อไม้ครับแล้วก็เอา 1% ครับมาคูณกับจำนวนขนาดพอร์ตของเราที่ 500 เหรียญนั่นก็คือ 5 เหรียญต่อออเดอร์นั่นเองคือระยะที่เราตั้งถ้าเรา SL เนี่ยเราจะแพ้ไม้นั้นไม่เกิน 5 เหรียญเป็นตัวให้เรามาคำนวณหลอดครับว่าทุกครั้งที่ออกครับเราต้องใช้จำนวน SL เนี่ยไม่เกิน 5 เหรียญ แล้วคำถามต่อมาครับทุกคนอาจจะมีว่าแล้วเราต้องใช้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ล่ะใช้ 5 ได้ไหมหรือใช้ 1 ได้ไหมก่อนอื่นเลยครับผมนะฮะจะมาพูดถึงในแง่ของ risk management ครับการที่เราจะรู้ว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับเราครับมันจะขึ้นอยู่ 2 กรณีครับ1ครับคือความเสี่ยงมากที่สุดเชิงเทคนิคเลยตามจำนวน win rate และ RR ว่าถ้าเผื่อฉันเนี่ยเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงนะแต่การที่มีความเสี่ยงสูงมันก็ต้องมีขีดเพดานจำกัดของมันเนาะความเสี่ยงสูงที่เรารับได้ก็ไม่ได้แปลว่าเราสามารถที่จะ all in มีพอร์ต500 เหรียญแล้วก็จะลงไม้เนี้ย500 เหรียญได้เลยมันก็ต้องมีเพดานของมันเช่นเดียวกันครับซึ่งเพดานของมันครับมันจะอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่า risk of ruin สามารถไปศึกษาได้เลยเพราะว่าเราก็มีวิดีโอครับที่ผมเคยทำเอาไว้ใน YouTube นะครับที่ให้ทุกคนเนี่ยไปศึกษาได้เลยเกี่ยวกับเรื่อง risk management กับเรื่อง risk of ruin นะครับผมจะพูดง่ายๆครับว่า max สุดครับที่เราสามารถออกได้ไม่เกินนี้ครับคือ 5% ต่อขนาดพอร์ตของเราในทุกๆไม้ครับอันนี้คือมากสุดแล้วเราจะไม่ออกเกินนี้ 5% เนี่ยมันคือ max ใช่ไหมหรือว่าคือจำนวนมากที่สุดแต่การที่มันออกได้ 5% ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องออก 5% นะถ้าเราไม่ต้องการ key ที่จะบอกคือเราต้องมาดูด้วยครับว่าตัวเราเองเนี่ยมีความสามารถในการรับความเสี่ยงได้ขนาดไหน ซึ่งผมจะให้สูตรคำนวณง่ายๆอย่างนี้ครับ ไม่ว่า win rate นะฮะหรือว่าอัตราชนะเนาะจะสูงขนาดไหนก็ตามอาจจะเป็น 90% หรือ 80% หรือ 70% มันก็จะมีโอกาสครับในตลาดนี้ที่เราสามารถที่จะแพ้ติดต่อกันได้หลายไม้ เป็นเรื่องปกติเลย เพราะว่ามันคือเรื่องของความเป็นไปได้ครับนึกถึงภาพนะครับว่าถึงแม้เราจะสามารถชนะได้ 90% แปลว่าถ้าเราเข้า100ไม้ แล้วก็มีสิทธิ์ชนะ 90 แล้วก็แพ้ 10 เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ มันก็จะมีสัดส่วนอยู่ครับที่เราสามารถที่จะแพ้ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งมันจะมีโอกาสครับจะสามารถแพ้ติดต่อกันได้ 6 ไม้ ซึ่ง 6 ไม้ครับผมจะเป็นตัวให้ทุกคนมาใช้ในการคำนวณ เบื้องต้นนะให้ดูว่าความเสี่ยงจริงๆที่เรารับได้มันคือเท่าไหร่ เราลองคิดดูเลยครับว่าถ้าเผื่อครับมันมีโอกาสที่เราจะสามารถแพ้ได้ติดต่อกัน 6 ไม้เนี่ยสมมติเราแพ้ 6 ไม้ครับ SL 6 ไม้ติดต่อกันเนี่ยพอร์ตเราต้องอย่าลดฮวบลงไปเกินเท่าไหร่ที่จิตใจเรายังโอเคอยู่เขาเรียกว่า drawdown ครับ limit แล้วก็เอาค่า 6 ไม้ครับหรือว่าเลข 6 เนี่ยนะฮะเป็นตัวเลขที่เรามาคูณกับเปอร์เซ็นต์ครับแล้วเราลองมาดูซิว่าเฮ้ยถ้าพอร์ตเราลดไปเท่านี้มันโอเคไหมอ่ะลองกลับมาดูพี่คนนี้ครับสมมติตอนนี้เราออกไม้ละ10 เหรียญใช่ไหมถ้าเราแพ้ติดต่อกัน 6 ไม้ครับคูณ 6 เข้าไปสิแล้วหายไปเลย 60 เหรียญเรารับได้ไหมความเสี่ยงนี้โอเคนะถ้าเผื่อสามารถรับได้แล้วเห็นพอร์ตเราอยู่ที่ 140 อันนี้คือที่เหลือของพอร์ตเนาะพอร์ตเราเหลือแค่140เนี่ยเรายังสามารถที่จะรักษาอารมณ์และก็ state ของเราได้แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้นะฮะแล้วก็เข้าไม้ต่อไปโดยที่ยังสามารถทำตามแผนได้อยู่ ทำตามแผนได้อยู่คืออะไรครับคือ ให้แผนอะไรมาก็ตั้งทุกอย่างเหมือนเดิมได้เรียนรู้จากแผนคอร์สนั้นๆนะครับตั้งราคาเข้าตั้ง SL อยู่ไม่เลื่อน SL ไม่เอา SL ออกตั้ง TP ที่เดิมไม่ขยาย TP เพิ่ม จากอารมณ์ทำตามระบบที่เรา ส่งการ confirm สัญญาณเทรดให้เรื่อยๆได้เนี่ยก็แปลว่า 5% นี้โอเคสำหรับทุกคนนะครับแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะไป เราก็ต้องลองปรับดูครับว่าแล้วเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงต่อไม้เท่าไหร่ล่ะ มันถึงจะเหมาะสมกับเราถ้า 5% ไม่ได้ลองเปลี่ยนมาสิทุกคนคิดตามนะ ถ้า 5% ไม่ได้ลองเอา 5% ออกสิพอร์ตตั้งต้นยังอยู่ที่200เหรียญเหมือนเดิมนะ ลองคูณ 3% ดูสิ ถ้าเราใช้ไม้ละ 3% เป็นยังไงก็คำนวณดูครับว่าแล้ว 3% ของ200คือเท่าไหร่ 3% ของ200เท่ากับ6เหรียญครับ นี่คือความเสี่ยงต่อไม้นะต่อไม้ แล้วก็เอา6เหรียญเนี่ยมาคูณกับเลข6ครับ ที่เราจะบอกว่ามีโอกาสที่มันจะแพ้ติดต่อกัน6ไม้เนาะ คูณ6เข้าไปครับแล้วลองดูว่าผลลัพธ์คือหายไป36เหรียญเนี่ย6คูณ6เท่ากับ36เนาะ36เหรียญหายไปเนี่ยโอเคไหมจากพอร์ตเราตอนแรก200เหรียญเนี่ย ถ้าเผื่อเฮ้ยประมาณนี้โอเคจิตใจยังรับได้อยู่นะฮะอยากให้ทุกคนลองแบบคิดจริงๆนะว่าถ้าบอกพอร์ตเราหวบลงไปเลย นะ6ไม้รวดปึ้งหายไป36เหรียญเนี่ยแล้วพอร์ตเราจาก200เนี่ยลบไป36ก็คือ164ใช่ไหมตอนนี้พอเราเหลือแค่นี้ เราโอเคไหม ถ้าเผื่อดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยได้โอเคหายไปแค่36เหรียญเอง ปกติสามารถจะเข้าเทรดต่อเรียนรู้ต่อได้นะฮะ ตามคอร์สต่างๆของสถาบันเราที่ส่งให้ใน Telegram เนี่ยก็แปลว่าเราสามารถจะเอาเลข 3% ครับบอกว่านี่คือเลข risk management ของเราที่เหมาะสมในการออกแต่ละไม้ได้เลย โอเคนะครับ นี่คือเรื่องที่ 2 ครับที่ฝากทุกคนไปนะครับ มาเรื่องสุดท้ายครับ คือแล้วเราจะต้องเข้าทุกไม้ที่ส่งมาใน Telegram เนี่ยในจำนวนเท่านี้เป๊ะๆทุกครั้งไหม ก็ต้องบอกเขาว่ามันแล้วแต่จุดประสงค์ครับของเราฮะที่เราเข้ามานะฮะ ถ้าเราเนี่ยต้องการที่จะเรียนรู้นะฮะจากเทคนิคใน Telegram ถ้าเราเป็นนักเรียนอยู่แล้วนะครับในคอร์สนั้นๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกครับที่จะเข้าตามเพื่อศึกษา วิชาเทคนิค แค่ในคอร์สนั้นๆ อย่างเดียวเลยก็ได้ สมมุติครับ เราเป็นนักเรียนในคอร์ส Bravo Trading System หรือว่าตัวย่อคือ BTS เราก็อาจจะเลือกได้ครับว่าทุกแผนเทรดนะฮะที่ส่งเข้ามา ถ้าเผื่อมันเป็นของคอร์ส BTS เราจะเข้าด้วยความเสี่ยงที่เรารับได้ ถ้าเรา fix ไว้ว่าเราเลือกมาแล้วว่าความเสี่ยงฮะ อยู่ที่ 5% ซึ่ง 5% เท่ากับ จำนวนเงิน สมมตินะฮะ10 เหรียญต่อไม้ เราก็อาจจะตัดสินใจได้เลยครับว่า ฉันจะเข้าเทคนิคเพื่อเรียนรู้เฉพาะคอร์สที่ฉันเป็นนักเรียนเท่านั้นก็ได้ เป็นเด็กนักเรียน BTS เข้าแค่ BTS ก็ได้ ถ้าฉันเป็นเด็กนักเรียน BTS Super Hidden ทองเราก็อาจจะเลือกที่จะเข้า 3 คอร์สเนี้ยโดยการใช้เงินที่ 10 เหรียญต่อไม้ บริหารความเสี่ยงมาแล้ว แบบนี้ก็ได้ แล้วคอร์สที่เหลือล่ะถ้าส่งมา ถ้าเราอยากจะเรียนรู้ด้วยโดยการกดตามจริง ๆ เพื่อเรียนรู้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกครับว่า คอร์สอื่น ๆ ที่ไม่ได้เรียน ก็อาจจะเข้าแค่ 0.01 หลอตพอครับ เป็นการเรียนรู้ก็ได้นะฮะนี่คือการออกแบบเลย และไม่จำเป็นว่าต้องออกในทุกแผนในทุกคอร์ส ให้เท่ากัน ส่วนที่ 2 ครับ บริหารความเสี่ยงอย่าเพิ่งพี่อยากจะฝึกในการกดไม้พี่เพิ่งเข้ามาในตลาดเลย อยากจะลองกดไม้ให้มันแม่นๆก่อนนะ อยากจะทุกครั้งที่แผนมาเนี่ยเข้าด้วยความมั่นใจ pending pending ถูกไหมราคาเข้าราคา SL ราคา TP เนี่ยตั้งถูกต้องทุกไม้หรือเปล่า แล้วก็อาจที่จะเลือกที่จะฝึกครับในการเข้าไม้โดยการใช้ความเสี่ยงที่น้อยที่สุดก็ได้ ทุกไม้อาจจะเข้ามาด้วยความเสี่ยงที่ 0.01 หลอต ไม่ว่าจะมาระยะ SL TP เท่าไหร่คู่ไหน ฉันจะออกด้วยความเสี่ยงที่ต่ำที่สุด ที่จำนวนหลอตแค่ 0.01 เท่านั้นก็ได้ทุกไม้ เราก็สามารถออกแบบได้เลยครับ หรือครับตัวเลือกที่ 3 ครับ ถ้าเผื่อเราบอกว่าไม่เป็นไรให้จะเรียนรู้ทุกอันเหมือนกัน SL ก็ความเสี่ยงเท่ากัน TP ก็ได้ TP ที่ความเสี่ยงที่เรารับได้ในฝั่ง TP เท่ากัน แบบนี้ครับเราก็เลือกได้เลยครับว่างั้นทุกไม้ครับเข้าที่ความเสี่ยงที่ฉันเลือกมาแล้ว ที่ฉันตัดสินใจมาแล้ว ทุกไม้สมมุติว่าเราเคยเช็คตัวเองแล้วด้วยสูตรคูณเมื่อกี้เนาะของ session ที่แล้วอ่ะคูณ6อ่ะแล้วเรารู้ว่าเรารับได้ที่ 3%หรือว่าเท่ากับสมมุติเนาะ10 เหรียญตรงนี้นะฮะทุกคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไม 3% ก็ 10 เหรียญ5%ก็ 10 เหรียญเพราะว่า 5%ต้องไปคูณกับขนาดพอร์ตครับขนาดพอร์ต 2 อันนี้ คนละตัวอย่าง มีขนาดพอร์ตที่เริ่มต้นไม่เหมือนกันนะผมแค่ลองให้ดูว่าถ้าคำนวณมาแล้วเนี่ยมันได้ 10 เหรียญ เราก็สามารถตัดสินใจแบบที่ 3 ไม่ได้ครับว่างั้นทุกไม้ออก 10 เหรียญหมดเลย แต่ไม่เกินนี้ และ SL จะตั้งทุกไม้ด้วยเพราะว่านี่คือการคำนวณการบริหารความเสี่ยง การฝึกวินัยครับในการบริหารเงินทุนของฉัน ฉันจะเรียนรู้ไปด้วยนะครับผ่านการ ส่งแผนใน Telegram นั่นเองนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดครับที่อยากให้ทุกคนนะครับลองไปคำนวณนะฮะลองไปหา ซิว่าความเสี่ยงที่เรารับได้จริงๆเนี่ยมันคือเท่าไหร่ เพื่อที่จะให้ทุกคนฮะสามารถที่จะเรียนรู้นะฮะมีการบริหารต้นทุนที่ดี แล้วก็มีการบริหารความเสี่ยงที่ยอดเยี่ยม และเราก็สามารถที่จะ เรียนรู้นะฮะในขณะที่เราเนี่ยกำลัง ดูแผนเทรดแล้วก็เรียนรู้แผนเทรดต่างๆของสถาบันของเราเนี่ยผ่าน Telegram ไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะให้พอร์ตเติบโตไปอย่างมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งได้นั่นเองนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ